รอกลับข้างครับ ครับ เริ่มขนาดใส่ใหม่ๆ นี่ครับ ควันเริ่มมาแล้วครับ ครับ ผ่านไป 5 นาทีครับ เบิ่งครับ ควันครับ เริ่มมาแล้วครับ ครับ มื้อนี้สิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดโครงไก่ครับ โครงไก่ย่างครับ
โครงไก่ย่าง
ครับ ก่อนอื่นเจ้าของเพิ่นครับ สวัสดีครับป๋า
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ป๋าเบ้งเนาะ
ครับผมครับ
วันนี้
จะสอนวิธีการทำ วิธีการหมัก
ครับผม อันนี้ใช้ส่วนไหนของไก่ครับ
เขาเรียกเป็นโครงท้ายครับ โครงท้าย
โอ้ โครงท้าย ดู
ครับ เป็นโครงท้าย
โอ้
โครงท้ายไก่
เอาแต่โครงท้ายอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อ ครับ มาดู เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ อันนี้ใส่โครงท้ายของไก่ครับ
ครับ อันดับ
ครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีการทุบครับ ว่าเพิ่นทุบวิธีใด
มันอันนี้
ครับ เดี๋ยวเบิ่งครับ อันนี้ขั้นตอนการทุบเพิ่นครับ เพิ่นสิใส่ถุงรองครับ รองเขียงครับ
ครับ รอง
อันนี้สากกะเบือ <laughs> อาวุธเพิ่นครับ สากกะเบือครับ <laughs> เอาเบิ่งครับ
ต่อไปก็จะเป็น ไม่ต้องทุบให้มันแหลกมากอะ แค่ทุบพอ
ครับ ทุบครับ อันนี้เอาถุงครอบไว้ทำไมป๋า
ครับ คือกันมันกระเด็นใส่ตัว
อ๋อ ไม่มีอะไรมากมาย
ให้มันแบน
ครับ อ๋อ ทำให้มันแบนเฉยๆ
ครับ ให้มันแบน มันเวลานี้มันจะหนีบแล้วมันจะสวยมันจะหนีบง่าย
อ๋อ ครับผม ครับ โอ้ ครับ ครับ อันนี้ทุบแล้วครับ โอ้ ต้องใส่ถุงรองครับ เพื่อว่าบ่ให้ไอ้เลือดไก่กระเด็นครับ หรือว่าน้ำคาวครับ
ทุบให้มันแบนนิดนึง
ครับ โอ้ ครับผม ครับ ทุบไปเรื่อยๆ ครับ
ครับ ทุบไปเรื่อยๆ
อันนี้ไก่กิโลครับป๋า
อันนี้ไก่ 10 กิโลครับ
ครับ เบิ่งครับ 10 กิโลครับ ครับ กะสิทุบไปเรื่อยๆ ครับ ครับ กะสิทุบประมาณนี้ครับ เบิ่งครับ เริ่มได้หลายแล้วครับ อันนี้ยังบ่ล้างเลยครับ
ยังครับ ยัง เราต้องทุบแล้วเราก็จะมีการตัดแต่งนิดนึง ตัดพวกมันพวกอะไรออก
ครับ
เวลาย่างมันจะได้
สวยงาม
ไม่มีควันมาก
อ๋อ อ๋อ ต้องไปเลาะไขมันออกอีก
ครับ เลาะไขมันจะมีอยู่ข้างๆ ตรงเนี้ยไขมันเราจะต้องดึงออก
นี่ครับ นี่ครับ เวลานี้ ไขมันครับ
ครับ
ครับเบิ่งครับ แต่ว่าขาดบ่ได้คือสากกะเบือเพิ่นนี่ครับ
อุปกรณ์หลักเลย
<laughs> เออ เป็นเคล็ดลับดีๆ ครับ เพราะว่าทุบไก่บ่ให้กระเด็นครับ เบิ่งครับ ต้องใส่ถุงรองรับไว้ครับ ครับ ทุบไปเรื่อยๆ ครับ ไก่ 10 โลครับ เบิ่งครับ ขออนุญาตดูด้วยครับป๋า ครับ เบิ่งครับ อันนี้ครับ ทุบแล้วครับ กระดูกนี่ก็บ่ถึงขนาดว่าเละเด้ครับ ครับ เบิ่งครับ
ทุบแค่พอให้มันแตกๆ อ๋อ ให้มันเวลาเราหนีบ
ครับ มันจะได้ เบิ่งครับ เบิ่งครับ จับเบิ่ง ง่าย ชิ้นนิ่มๆ ครับ เพราะว่ากระดูกนี่ถืกทุบนี่สิแบนครับ เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนว่าเพิ่นสิเอาไปล้างทำความสะอาดวิธีใด แล้วก็เลาะเอาไขมันออกครับ ครับ เรียบร้อยครับ ไก่ 10 โลครับ เบิ่งครับ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ทุบแบนๆ แล้วครับ ครับ เบิ่งครับ วิธีการเลาะออกครับ อันนี้ทิ้งเหรอป๋า
เอาไว้ทอด
อ๋อ ไปทอด อ๋อ
ครับ เอาไปใช้ทอดเอาน้ำมันได้
ครับ อ๋อ ครับ อันนี้
ที่มัน
ส่วนที่เป็นมันครับ เพิ่นสิเอาออกครับ
ถ้าไหนไม่นี่มากก็เราไม่ต้องเอาออก
ครับ ตัดออกครับ
ตัดมันนี่ออก เอาไว้เจียวน้ำมัน
ได้หลายอย่างครับ อันนี้สูตรพ่อค้าเพิ่นเฮ็ดขายครับ ครับ ครับ ตัดเอาส่วนเกินหรือเป็นน้ำมันนะครับ เอาออกครับ ครับ อันนี้เอาออกแล้วครับ ครับ หลังจากเพิ่นเอามันออกแล้วครับ เบิ่งครับ ครับ ครับ มาเบิ่งขั้นตอนการล้างครับ หลังจากน้ำใส่กะละมังแล้วครับ ครับ ล้างออกครับ ครับ เอาไปพักไว้ครับ เอาไปพักไว้ ให้ใส่ตะกร้าครับ เพื่อว่าบ่ให้น้ำ
ให้น้ำมันออก
ให้น้ำออกครับ
ให้น้ำมันออก มันจะได้แห้ง
โอ้ จะได้แห้งครับ น้ำที่สองครับ เมื่อกี้นี่น้ำแรกครับ ล้างคือเก่าครับ ขยำ ขยำ ขยำครับ
ล้างให้มันสะอาด
ครับ ครับ เอาไปพักใส่ตะกร้าไว้ครับ เพราะว่าสิบ่ให้มีน้ำครับ เพราะว่าให้น้ำออกครับ เพราะว่าตะกร้าสิเป็นรูครับ
นี่คือวิธีการผสม
เพิ่นที่ผสมน้ำหมักครับ อันนี้พริกป่นเด้อครับ เพื่อว่าสิมีรสชาติเผ็ด เผ็ดเนาะ
ครับ ลงไปด้วย
ครับ อันนี้น้ำตาลทรายเด้อครับ
เข้มข้น
น้ำตาลทรายครับ
ไอ้นี้
ครับ ไอ้จากพริกป่นแล้วครับ
พริกป่น
อันนี้น้ำตาลทรายครับ เพื่อว่าสิได้ครับ ใส่กี่ช้อนครับ 10 โลครับ
10 โล ผมไม่เคยชั่งนะ แต่ผมจะนับเป็นช้อน
ไม่เป็นไร กะเอา ป๋า กะเอาก็ได้
ประมาณ 25 ช้อน
อ๋อ 25 ช้อน ครับ อ๋อ 10 โล 25 ช้อน
ความง่ายความเคยชิน
ครับ ครับ ฟับ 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 อันนี้น้ำตาลทรายครับ นับเอา 25 ช้อนครับ ไก่ 10 โลครับ ครับ พริกครับ
พูนๆ เลย
ครับ โอ้ สิมีออกมาเป็นรสชาติเผ็ดหวานครับ
เผ็ดหวาน เผ็ดหวาน
ครับ ครับ อันนี้น้ำหมักที่เพิ่นปรุงไว้แล้วครับ มีอะไรมั่งป๋าที่ใส่
ที่ใส่ก็จะมีซอส
ซอสกี่ประมาณเท่าไหร่
ซอส ผมใช้ซอส 1 ขวด
1 ขวดเลยนะ
ซีอิ๊วขาว 2 ขวด
ซีอิ๊วขาว 2 ขวด
จะหมักได้ประมาณ 30 โล
อ๋อ อ๋อ หมักไก่ได้ประมาณ 30 โล
ครับ 30
อันนี้กระเทียมด้วย
ครับ มีกระเทียมพริกไทย
กระเทียมพริกไทย
ครับ
อ๋อ มีซอส มีกระเทียมพริกไทย มีน้ำตาลทราย มีพริกป่น ครับ
ไม่ เฉพาะน้ำหมักตัวนี้นะ
ครับผม
ไม่เกี่ยวกับทางนี้
อ๋อ ตัวนี้ก็คือจะหมักโครงไก่
โครงไก่
ตัวนี้ใช้หมักไก่
คือใช้หมักไก่ตัวได้
อ๋อ
หมักไก่ตัวได้ หมักไก่ชิ้น
ครับผม ครับ โอ้ ครับผม อ่ะ มาเบิ่ง
ครับ อันนี้ผมจะใช้ประมาณ 4 ถ้วย
ครับ ครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ สี่ถ้วยครับ
สี่ถ้วย
ครับ อันนี้รสดีครับ
ครับ รสดีนิดหน่อย ครับ ละลายนิดนึง
ครับ ต้องคนครับ โคเลโคเลครับ ให้เข้ากันครับ ระหว่างพริกป่นกับน้ำตาลครับ เพิ่งใส่ใหม่ครับ น้ำหมักเพิ่นผสมมาแล้วครับ น้ำหมักก็บ่มีหยังหลากหลายครับ มีซีอิ๊วขาว ซอสพริกไทย กระเทียมครับ อันนี้สูตรครับ หลังจากเฮ็ดน้ำหมักแล้วครับ อันนี้ไก่นะครับ ไก่ที่เฮาทุบเมื่อกี้นี่ครับ ทุบออกมาเป็นแบบโครงไก่ครับ ครับ เป็นไก่ส่วนโครงท้ายครับ เพื่อว่าสิหมักเอาไปย่างครับ
ครับ
เบิ่งครับ
เราย่างทีนี้พอเราผสมเสร็จแล้วเราก็จะเทลงไป
ครับ เทลงเลยบ่ครับ
ครับ
เบิ่งครับ
แล้วก็จะ
ครับ เทฟืบลงไปครับ โอ้ สีสันเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ จากขาวๆครับ กลายเป็นสี
ก็จะ
น้ำหมักแล้วครับ
น้ำหมัก
ครับ เบิ่งครับ ขั้นตอนต่อไปคนครับ
เราก็จะคนให้มันเข้ากัน แล้วก็
คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โคเล่โคเล่ครับ
แล้วก็หมักทิ้ง คนให้มันเข้ากัน
ทิ้งไว้นานประมาณกี่
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วครับ
อ๋อ ครับ
ให้น้ำตาล เพราะว่า ให้น้ำตาลมันละลายให้น้ำหมักมันเข้าเนื้อ
ครับ ครับ ถ้าที่ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวจะมาเบิ่งการเสียบไม้ ใส่ไม้ ใส่หีบครับ ใส่หีบ
เนี่ยเราก็จะ
โคเลโคเลไปครับ
ไปโอ้
ครับ ครับ มาเบิ่งครับ วิธีการ
ไม้
ใส่หีบครับ หรือว่าหนีบเพื่อสิเอาไปย่างครับ อันนี้ไม้หีบครับ เพิ่นเตรียมไว้ครับ ครับ ขยับหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าเอามาจากไอ้ร้านมันอาจสิบ่ยาวปานใดครับ ต้องฉีกให้ยาวๆหน่อย เพราะว่า
ครับ
ชิ้นส่วนไก่นี่ครับ ค่อนข้างสิยาวจักหน่อยครับ ครับ
แล้วหนีบผมก็จะหนีบคู่ คือหนีบสองอัน
อ๋อ ด้านขวาง
ครับ
ไม่ บ่ เพิ่นสิหนีบทางขวางครับ ครับ ลวดครับ มัด ฟึบ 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 ครับ โอ้
มันก็จะออก
ครับ มาอย่างนี้ อ๋อ สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวสิรอย่างครับ
จากที่เราทุบแล้ว พอเรา มันหนีบมันก็จะหนีบง่าย
ครับผม ครับ ครับผมครับ ขออนุญาตนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ สองชิ้นครับ ชิ้นใหญ่ๆครับ อันนี้ด้านในครับ กลิ่นนี่หอมเลยครับ รอย่างครับ อันนี้รอย่างครับ ป๋าเพิ่นก็สิหนีบไปเรื่อยๆครับ ครับ ครับ ค่อนข้างที่คล่องเลยครับ เพราะว่ามืออาชีพครับ เพิ่นเฮ็ดซุมื้อครับ ปึ๊บครับ เรียงเรียงเรียงกันเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งย่างครับบัดครับ อันนี้เอาไก่ขึ้นครับ โอ้ สีสันสวยงามอีหลีครับ ครับ เรียง เรียง เรียงครับ โอ้ สุดยอดครับ เบิ่งครับ โอ้ ครับ เรียงสามแถวนะครับ เพราะว่าเซเต็มเตาครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไก่ที่สุกครับ ไก่ค่อนข้างสิมีควันหลายนะครับ เพราะว่าน้ำมันจากไก่ครับ โอ้ สวยงามดีครับ เบิ่งครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เห็นแล้วครับ ครับ ครับ โอ้ ครับ เริ่มมีควันนี่ครับ เพราะว่าไก่นี่สิมีน้ำมันครับ ขนาดไฟบ่แฮงนะครับ เบิ่งครับ โอ้ สวยอยู่เด้ครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ ออกมาเป็นไม้แล้วครับ รอกลับข้างครับ ครับ เริ่มขนาดใส่ใหม่ๆ นี่ครับ ควันเริ่มมาแล้วครับ ครับ ผ่านไป 5 นาทีครับ เบิ่งครับ ควันครับ เริ่มมาแล้วครับ ครับ ผ่านไปใกล้สิ 10 นาที แต่ด้วยความว่าถ่านบ่ได้ใส่ถ่านแฮงครับ ก็เลยอาจสิสุกช้าจักหน่อยครับ ไก่ย่างครับ เบิ่งครับ ควัน โอ้โห เริ่มมาแล้วครับ กลิ่นก็เริ่มมาแล้วครับ หอมครับ หอมเครื่องเทศครับ อันนี้ขนาดยังบ่ได้กลับลงเลยครับ ด้านบนครับ ครับ ควันเริ่มมาแล้วครับ เบิ่งครับ ครับ ควันเริ่มมาครับ ข้างล่างก็เริ่มใกล้ที่สุกแล้วครับ ต้องรีบกลับครับ นี่ครับ ฟับ ฟับครับ กลับครับ กลับไปเรื่อยๆ ครับ กลับทุกไม้ครับ เพราะว่าด้านล่างเริ่มที่สุกแล้วครับ บ่ให้ไหม้เด้อครับ ถ้าไหม้นี่คือแก้บ่ได้ครับ ต้องฟ้าวกลับครับ ควันเริ่มแฮงขึ้นครับ แสดงว่าไก่ด้านล่างเริ่มที่สุก เพราะว่าน้ำมันไก่ออกครับ ครับ โอ้ สีสันครับ เริ่มเหลืองแล้วครับ โอ้ เหลืองอีหลีครับ น่ากินนะครับ
ธรรมชาติเลย ไม่ได้ใส่สี
ครับ อันนี้บ่ได้ใส่สีนะครับ เหลืองแบบธรรมชาติครับ นี่ครับ โอ้ สวยงามอีหลีครับ อันนี้ควันครับ เพราะว่าไก่ครับ ไก่ที่สุกก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ด้านหนังลงก็สิควันแฮงกว่านี้ครับ เพราะว่าน้ำมันด้านหนังสิมีครับ เบิ่งครับ ครับ เริ่มมีกลิ่นหอมมาแล้วครับ นี่ครับ ควันครับ โอ้ สวยงามอีหลีครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งครับ กลับอีกครับ กลับอีกประมาณสองรอบครับ คงสิสุกเหลืองหอมครับ อันนี้เมนูเด็ดของร้านเพิ่นครับ ขายดีครับ รสชาติอร่อยครับ ครับ อากาศครับ <laughs> ครับ ครับ ควันครับ เริ่มมาแล้วครับ ต้องค่อยกลับครับ ส่วนที่บ่สุกครับ ต้องขยับลงครับ นี่ครับ เบิ่งไกลๆ ครับ เบิ่งใกล้ๆ ครับ สีสันเริ่มสวยแล้วครับ ครับ ครับ อันนี้ต้องค่อยขยับด้วยครับ เพราะว่าส่วนทางด้านไม้ปะ ด้านจับไม้ครับ ค่อนข้างที่บ่ถืกไฟครับ ต้องขยับลงครับ ใส่ครับ นะครับ โอ้ จัดใหม่ครับ เมื่อกี้นี่เอาลายนอน บัดนี้เอาลายตั้งครับ อันนี้ควันนี่ครับ อาจสิเหลียวบ่เห็นครับ อีกมุมหนึ่งครับ โอ้ สวย สวย สวยอีหลีครับ ครับ เอาด้านล่างลงครับ โอ้โห นั่นน่ะ สวยจริงๆ ครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งตอนสุกครับ ว่าสิอร่อยขนาดไหน สีสันสิสวยขนาดไหนครับ อันนี้รออีกสัก กลับอีกสักสองรอบครับ ครับ